สวัสดีครับโอ้โหวันนี้ ไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยนะครับดูสิครับมีตัวอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหไดโนเสาร์คอยาวอันนี้ก็ทีเร็กนะครับไทแรนโนซอรัสนี่เราจะเอามาวิ่งโชว์ตรงนี้นะครับนี่วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ นี่วันนี้เราอยู่ที่ สวนนะครับสาธารณะ นะครับ นี่จะมาดูเจ้าตัวนี้วิ่งอ้ายวิ่งไม่ไหวนะครับ ทางไม่ดีแน่เลยเห็นไหม ล้มไปเลยนะครับ นี่ นี่เอาตัวนี้ดีกว่าอ้าวตัวนี้ไม่มีทอนนะครับเป็นทีเร็ก นี่สีเขียวนะครับนี่อันนี้นี่นี่อันนี้สายพันธุ์คอยาวสีสวยมากเลยเป็นสีส้มนี่ orange สีสวยมีไฟที่ตาด้วยเป็นไง สองข้างเลย มา อันนี้ก็คือ horse ม้า นี่ วิ่งมาลักษณะแบบนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นสายพันธุ์คอยาวอีกหนึ่งตัว แต่รู้สึกว่าขาจะเป๋ๆนะครับสงสัยขาหักไปหนึ่งข้างแน่ๆเลยโอ้ดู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 สิ นี่ว้ายล้มนะครับมาเอาตัวอื่นมาเอานี้ว่าก็ crocodile นะครับ เฮ้ย crocodile โอ้ crocodile มาแล้ว โอ้แต่ทางรู้สึกว่าจะสั้นไปหน่อยนะครับเราต้องหาทางยาวๆกว่านี้สักหน่อยนี่อันนี้เรียกว่า chicken อันนี้ไก่นะครับ ไก่มาเอาตัวอื่นออกเดี๋ยวนี้จะวิ่งครับไก่ไก่จะวิ่งบ้าง นี่ไก่จะวิ่ง อืมเอามาสิ ไก่แต่นี่เรียก elephant ช้างโหไหนวิ่งโชว์สิ elephant อืม elephant ไป เอ้ยนี่นี่มีไก่เอ้ยไม่ใช่ไดโนเสาร์ออกไข่ อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่โอเคสำหรับวันนี้ก็นะอันนี้แถมอีกหนึ่งตัว ลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย